ครับสวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้อยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับ มาดูอู่เรือต่อเติ้งนะครับ วัดอยู่บัด
บางไทรใหญ่
บางไทรใหญ่เนาะบาวพดเนาะอ่ะเรือไทยพี่น้องเบิ่งพี่พี่น้องเรือเอียงวะนี่วะเรือสามสิบห้าบ่
อีกเช่นเคย ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
สองลำ
สองลำโอ้งามเป็นงามพี่น้องบ่มีประวัติเด้อนี่มาถ่ายเบิ่งซิดูดิเป็นเรือสามสิบห้าเนาะมีจักลำวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเรือหกลำนะครับโอ้เรือแข่งพี่น้องอู่เรือไปว่าพ่นมื้อนี้มาเล่นมาเยือนมุกดาหารเนาะ
สบาย
มาเล่น
มาเที่ยว
เรือติดเรือติดดอกนี่เห็นบ่ติดเบิดลำเนี่ยขุดบ่ยิน
เออโคตร
จะนั่นขุดเนาะเรืออิหยัง
ตัวเก่า
บ่เก่าเนาะตัวนี้ก็เรือติดนี่เรือสามสิบรอกนี่แม่นบ่เพียวเรือสิบสอง
ๆสองอีก
เรือสิบสองบ่นี่
สิบสองสิบสอง
เรือสิบสองนะครับเรือสิบสองเป็นเรือโบราณเนาะนะถ่ายพี่น้องได้เบิ่งซื่อครับมาเที่ยวมุกดาหารก็เลยแวะเข้ามาเนาะมาเบิ่งเรือติดเรือติดนี่หัวพี่น้องหัวงามงามเว้ยหัวแบบงามอู้แบบงามถ่ายก็งามเรือลำนี้สามสิบห้าเลยเรือลำสามสิบห้าเอาถ่ายให้พี่น้องในเบื้องซ้ำนี้ครับบ่ฮู้ข้อมูลเนาะว่าเรือตัวใดตัวนี้ห้าสิบห้าคนโอ้ยยานสามสิบห้าสี่สิบตัวนี้เป็นเรือสี่สิบบ่นี่นี่ห้าสิบห้าบ่ดิ
เออพี่หันมานั่งอยู่เนี่ยไอ้ยังวะมันมีสายป่านี่แหละ
เทียบว่านี่สายฟ้าบ่ล่ะนี่
เออพี่หันมานั่งนำ
อ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อกระบ่าวเพียวสวัสดีครับ